ง พวกเราพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วปล่อยเพลงมา เอาจับเลยครับ โอ้ท่านเชื่อไปปลาตาย เอาถ้าอยู่ข้างนอกจับเข้าเหมือนเดิมนะจับเข้าเหมือนเดิมนะเอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว ใครได้มากที่สุดเท่านั้นนะครับจะเป็นผู้ชนะเอา ญาติกันทั้งนอกแล้วมัน ผู้ใดสิได้ เอา ท่านสวนเพิ่งได้ตัวเดียวบ่ท่านสวนเอ้ย เอา ท่านเคลือบหาตะปาตายท่านเคลือบนี่เอาตะปาตาย เอาท่านยอดนี่กับปลาตายที่กัน วักขอว่าได้พ่อโตอยู่มู่ไดล่ะท่านสำรวยโอ้ยนั่นล่ะข้าตะเลี้ยงงัวอยู่ สำรวยข้าตะเลี้ยงงัวจับปลาบ่เป็น นี่สู่รัตนาบ่ได้รัตนาโดนจับเถื่อ ประธานอรพินนี่จับตลอดรัตนาโดนจับเถื่อจับแม่นแฮะ โอ้ย เอามายอดมายอดมายอดมาห้ามหักข้อไหน เอาไปเราไปแล้วโอ้ รัตนาเรัตนะประธานสภามิตรยิ้ม ประธานสภามิตรยิ้มกับหัว บ่มีไห้เด็กน้อยบ่มีไห้มิตรหัวเด็กน้อยบ่มีหัวมิตรไห้ เอา โอ้จับเก่งดีว่ะ จับเก่งดี จับผิดของกันแล้ว ยอดจับผิดของสมพร ยอดจับผิดของสมพรเอามา จับให้หมดจับให้หมดอย่าให้เหลือสักตัวนะ ไปแล้วไปแล้ว อย่าไปจับของพ่อกุ้งแม่พ่อกุ้งป้าคนปลาคอปลาอื่น เดี๋ยว ช่วงบ่ายนะครับก็จะเป็นการแข่งขันนะครับ ส้มตำลีลานะครับ เยอะ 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 เยอะเหมือนเหรอยังเหมือนเหรอยัง ยังอยู่ยังอยู่ ฮะ20 โลจับให้หมดจับให้หมด ได้แล้วโอ้ ตัวนี้ เอาจับ จับ จับ เดี๋ยว หมดหรือยังครับ ไปเข้าเต็นท์กองอำนวยการนะครับ เอาแต่คนถือของไป อาบน้ำให้กันถูกต้องแล้ว ไป เพลงหยุดครับ ไปรวมไปที่นู่นเลยครับ กรรมการไปที่นู่น เอาโต๊ะไปให้กรรมการด้วย เจ้า